สวัสดีค่ะ เปิดความน่ารักของแดนนี่ สรพล ลูเซียโน่ หรือครูริช ฝรั่งเว้าลาวสุดน่ารัก ในมนต์รักหนองผักกะแยง แดนนี่ สรพล ลูเซียโน่ หรือครูริช นักแสดงจากละครมนต์รักหนองผักกะแยง หล่อละมุน พอเพียง หน้าฝรั่งเว้าลาว ได้สดใสสุดๆในละคร เรียกว่าลีลาท่าทางและการพูดจา แฟนๆอยากจะเป็นแฟนครูริชกันเพียบ ทั้งวิถีชีวิตที่พอเพียงเรียบง่าย ทั้งสอนหนังสือและจิตอาสา ปลูกข้าว เลี้ยงไส้เดือน กระแสฮอตมาแรง บ้านหนองกะแยงคึกคักเลยจ้า ครูริชหนุ่มที่มาอยู่บ้านหนองกะแยง แล้วสนิทกับชมพู่ และเป็นคนที่ต้องกรอกขี้วัวกับเขียว เป็นขวัญใจสาวๆอีกคนในละคร มนต์รักหนองผักกะแยง ปลูกข้าวเลี้ยงไส้เดือน ขนขี้วัว ทำได้หมด แถมพูดภาษาอีสานได้น่ารักน่าเอ็นดูมาก แอบไปส่องไอจีส่วนตัวของแดนนี่ หนุ่มนักแสดงลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ ที่มีชื่อเสียงจาก วัยแสบสาแหรกขาด ภาคสอง ปัจจุบันแดนนี่อายุ ยี่สิบสอง ปี แดนนี่เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ จากการชนะเลิศการประกวด Smile Boy and Girl ซีซั่นหนึ่ง และเคยเข้าร่วมประกวด จี เอส บี Gen Campus Star อีกด้วย โดยผลงานการแสดงครั้งแรกจากการแสดงละครเวที พระร่วง The Musical โดยแดนนี่ได้เล่นเป็นอำมาตย์สุโขทัย ชาวบ้านเมืองละโว้ นอกจากผลงานการแสดงแดนนี่ยังมีงานเดินแบบและโฆษณา แดนนี่มีผลงานการแสดงละคร อาทิ ซีรีส์ดรีมทีมวัยรุ่น เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นมีฝัน วัยแสบสาแหรกขาดโครงการสอง วาสนารัก และผลงานละครเรื่องล่าสุด มนต์รักหนองผักกะแยง ในบทครูริช ครูอาสาสมัครชาวอเมริกันแห่งบ้านหนองกะแยง รักและหลงใหลในประเพณีและวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งหลายคนถูกอกถูกใจกับบทบาทนี้ของแดนนี่ สดใสไม่แพ้ตัวจริงกันเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ